เรามาดูประโยชน์ของการจัดทำบัญชีครับประโยชน์ของการจัดทำบัญชีข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าในการทำบัญชีนั้นนะครับช่วยให้กิจการนะครับก็คือช่วยให้เราเนี่ยที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับสามารถควบคุมดูแลรักษาสินทรัพย์ของกิจการได้เป็นอย่างดีนะครับผม พูดง่ายๆนะครับประโยชน์แรกของการทำบัญชีเลยก็คือเมื่อเราบันทึกนะครับเราจะรู้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีอยู่ มีอยู่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่น อาจารย์เนี่ยนะ ในวิทยาลัยของอาจารย์เนี่ยนะครับก็จะมีการจัดทำบัญชีทรัพย์สินนะครับก็มีการบันทึกนะครับว่ากิจการมีสินทรัพย์อะไรบ้างนะครับแล้วก็มีการรัน number code พร้อมผู้รับผิดชอบนะครับดังนั้นเนี่ยสินทรัพย์จะไม่มีทางหายแน่นอนนะครับแต่แค่ว่ามันมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น นะครับแต่มันจะไม่หายไปจากวิทยาลัยแน่นอนถ้าไม่มีใครเอาออกไป นะครับดังนั้นทุกๆสินทรัพย์จะมีผู้ที่ดูแล ไม่ได้ดูแลธรรมดานะลูกดูแลเป็นอย่างดีนะครับดูแลเป็นอย่างดีหายไม่ได้เพราะว่า หายเมื่อใดผู้ที่ดูแลต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบนั่นเองนะครับผม อ่ะพอเข้าใจไหม นะครับพอเข้าใจเนาะนะครับในส่วนของ ในส่วนของการทำบัญชีนั้นนะพอเราทำแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะควบคุมดูแลได้นะครับไม่หายอย่างแน่นอน ดังนั้นโลกถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกลับไปอยู่บ้านนะครับแล้วเราอยากจะไม่อยากให้ของในบ้านมันหายให้พวกเราทำบัญชีโดยการบันทึก ไว้นะครับว่าสินทรัพย์ตัวนี้ใครเป็นผู้รับผิดชอบนะครับแล้วก็เน้นย้ำด้วยว่าคนที่รับผิดชอบเนี่ยต้องช่วยกันดูแลไม่ให้มันหายไปไหนนะครับเพียงแค่นี้ของก็จะยังอยู่กับเรา นะครับอันที่สองครับ อย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอก การทำบัญชีเนี่ยจุดประสงค์ในการทำบัญชีเนี่ย ก็คือมันจะทราบข้อมูลใช่ไหมอ่าดังนั้นแหละคือประโยชน์ของมันนะครับประโยชน์ของการทำบัญชีก็คือช่วยให้กิจการทราบผลการดำเนินงานของกิจการนะครับว่ามีผลกำไรหรือขาดทุนเป็นจำนวนเท่าไหร่ ทำไมต้องทราบจำนวนโลกเพราะเวลาเราทำธุรกิจนะโลกเราต้องรู้สิว่าเรามีกำไรเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่ากิจการของเราเนี่ยมันจะมันขาดทุนในปริมาณเท่าไหร่ต้องชดเชยอีกเท่าไหร่มันถึงจะกลับมาเป็นกำไรเหมือนเดิมนึกออกไหม อ่ะดังนั้นครับการทำบัญชีเนี่ยนะครับจะช่วยเป็นเหมือนกระจกอะที่มันสะท้อนนะครับให้เราเนี่ยได้เห็นว่าเอ้ยกิจการของเราเนี่ยณตอนนี้มันไปในมันไปยังไงทิศทางใดอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยแหละคือประโยชน์ของการทำบัญชีนะครับเหมือนพวกเราที่มาเรียน ทุกวันนะครับที่มาเรียนเนี่ยนะครับที่มาเรียนทุกวันทุกวันเนี่ยพวกเราก็จะมีรายได้ใช่ไหมลูกแล้วเราก็จะมีรายจ่ายนะครับรายได้ของเราเนี่ยก็จะมาจากรายได้ที่หนึ่งเป็นรายได้ประจำนะครับประจำก็คือขอแม่ขอพ่อมาอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือขอผู้ปกครองมานะครับบางคนไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เนาะก็พ่อกับแม่อาจจะฝากเงินไว้นะครับหรือว่าลุงป้าน้าอาเป็นผู้ที่เลี้ยงเราดูแลเราปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนให้เงินมาโรงเรียนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีเงินมาโรงเรียนเขาไม่ให้เงินเขาต้องให้เราไปทำงานถูกต้องไหมลูกเราก็จะมีเงินที่ได้จากการทำงานนะครับ ไอ้เงินที่เราได้มาเนี่ยไม่ว่าจะได้ด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่นะครับเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มของรายได้ นะครับรายได้จากการทำงานรายได้อะไรก็แล้วแต่ <coughs> รายได้จากผู้ปกครองหรืออะไรก็แล้วแต่กลุ่มนี้คือกลุ่มของรายได้ อันที่สองครับก็จะมีกลุ่มของค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะมีอยู่สองรูปแบบลูก ตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่า fixed fixed cost นะครับก็คือค่าใช้จ่ายที่ยังไงก็ต้องจ่ายเช่นค่าเช่า นะครับบางคนอยู่หอเสียค่าเช่าค่าเช่าหอ อยู่ไม่อยู่ก็เสียนึกออกไหมลูกนะครับอยู่มากอยู่น้อยก็เสียนอนอยู่หอทั้งวันเลยก็เสียเท่าเดิมอยู่หอบ้างกลับบ้านบ้างอยู่บ้านบ้างปิดวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนกลับมาอะไรเงี้ย ก็จ่ายค่าหอเท่าเดิมนะครับอันนี้เราเรียกว่า fixed cost นะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่มันแบบ คงที่คงที่ตลอดนะครับไม่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้เสียเท่าเดิมนะครับกลุ่มของพวกค่าเช่าอะไรเงี้ยนะครับ fixed cost อีกอันนึงเนี่ยมันไม่ใช่ fix ลูกนะครับมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการใช้งาน variable นะครับก็คือยิ่งเราใช้เยอะก็ยิ่งจ่ายเยอะนะครับยิ่งใช้น้อยก็ยิ่งจ่ายน้อยนะครับ อ่ะมีคนถามว่าจดไหมจดลูกจดจดและอย่าลืมระบายสีด้วยนะจ๊ะระบายสีด้วยลูก นะครับจดด้วยแล้วก็ระบายวาดรูปแล้วก็ระบายสีด้วยนะครับ <laughs> เอาให้เหมือนต้นฉบับหน้าจอลูก โอเคเนาะอ่ะ ทบทวนลูก ประโยชน์ของการทำบัญชีนะครับหนึ่งช่วยให้กิจการสามารถควบคุมดูแลรักษาสินทรัพย์ของกิจการได้เป็นอย่างดีสองช่วยให้กิจการเนี่ยสามารถทราบผลการดำเนินงานนะครับผลการดำเนินงานก็คือผลที่มันเกิดขึ้นจากการดำเนินงานนะครับจะมีอยู่สองลักษณะหนึ่งเป็นผลกำไรนะครับก็คือทำไปแล้วผลออกมาคือกิจการได้กำไรกับอันที่สองทำไปแล้วผลประกอบการออกมาว่ากิจการของเราขาดทุนนะครับนี่อันนี้คือผลของการดำเนินงานนะจ๊ะ อ่าโอเค เดี๋ยวรอเพื่อนของเราสักครู่นะครับผม ในส่วนของประโยชน์ของการทำบัญชีเนี่ย คือง่ายๆเลยถ้าเราสังเกตมาจากจุดประสงค์ของการทำบัญชีจากตัวอย่างที่อาจารย์เล่าเราจะเห็นว่า ส่วนมากเนี่ยเราเนี่ยทำบัญชีเพราะเราต้องการข้อมูล เราต้องการข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกิจการ นะครับ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกิจการตัวนี้มันจะเป็นข้อมูลที่เราเอาไปใช้ในการทำหลายๆอย่าง กับกิจการนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เขามาบอกว่าการเรียนบัญชีเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เราไม่ได้เรียน เพียงเพื่อ เพื่อให้กิจการมันได้กำไรอ่ะไม่ใช่แต่การทำบัญชีเนี่ยมันทำให้เราสามารถรู้ ไม่ได้รู้แค่ปัจจุบันนะสามารถรู้อนาคตทราบอดีตก่อน ทราบอดีตที่ผ่านมา รู้ว่าปัจจุบันควรจะทำอะไรแล้วสามารถคาดการณ์ในอนาคตได้ นะครับเนี่ยแหละคือประโยชน์ของการทำบัญชีก็คือเราจะได้ข้อมูลเลยในอดีตเราก็ดูได้นะครับปัจจุบันเราก็รู้ว่าเราก็เราจะต้องทำอะไรอนาคตเราก็สามารถคาดเดาได้นะครับจากข้อมูลทางบัญชีเนี่ยแหละ นะครับจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับกิจการดังนั้นครับพนักงานบัญชีเนี่ยส่วนมากเลยนะ เราเนี่ย เราไม่ได้เป็นพนักงานบัญชีนะแต่เราจะต้องรู้ตัวของระบบบัญชีเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะส่งผล มันสามารถส่งผลได้ นะครับมันสามารถส่งผลได้สิ่งที่เราทำณปัจจุบันอ่ะมันจะส่งผลกับเราในอนาคต กิจการจะทำอะไรก็แล้วแต่ ผลของกิจการจะออกมาไม่กำไรก็ขาดทุน ถ้าเราวางแผนดี ทำดี ผลต้องเป็นกำไรแน่นอนแต่ถ้าเราวางแผนไม่ดีทำไม่ดีผลก็ต้องออกมาเป็นขาดทุนแน่นอนนะครับดังนั้นเวลาที่เรา ทำกิจการอะเมื่อต้องมีการตัดสินเวลาเราทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะลูกเมื่อต้องมีการตัดสิน ใจในเรื่องใดก็แล้วแต่ อย่าใช้สัญชาตญาณ ให้ใช้วิจารณญาณ ผ่านข้อมูลทางการเงินก็คือผ่านข้อมูลทางบัญชี นะครับแล้วค่อยตัดสินใจลูก แล้วเราจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ นะครับ ห้ามใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจโดยเด็ดขาดเอ้ยเอาเท่านี้แหละเอาประมาณนี้แหละ แบบนี้แหละดีเออเชื่อเชื่อเออมั่นใจมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เจ๊งมาทุกรายลูก เจ๊งทุกรายดังนั้นเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆประคับประคอง นะครับค่อยๆตัดสินใจนะครับแต่การตัดสินใจต้องผ่านอะไรโลก ผ่านการวิเคราะห์ จากข้อมูลจริงซะก่อนนะครับอ่ะโอเคข้อที่สองเรียบร้อยครับผม ต่อไปข้อที่สามครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สองเนี่ยเราทราบผลการดำเนินงานใช่ไหมอ่ะข้อที่สามครับประโยชน์ของการทำบัญชีก็คือทำให้กิจการเนี่ยทราบฐานะทางการเงินของกิจการนะครับ ทำให้กิจการเนี่ยทราบฐานะทางการเงินของกิจการนะครับว่ากิจการเนี่ยมีสินทรัพย์เท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่แล้วก็มีทุนเท่าไหร่เพราะว่าสามตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราทราบฐานะที่แท้จริงของเราว่าเราร่ำรวย เอ่อปานกลางหรือยากจนนะครับเออเราร่ำรวยเรามีฐานะปานกลางหรือเรามีฐานะยากจนนะครับวิธีการที่เราจะดูหรือพิจารณาว่าเฮ้ยกิจการของเรามันรวยมันจนเนี่ยส่วนมากเขาดูอะไรจากการ ดูข้อมูลนะครับในการเรียงลำดับ ผู้ที่รวยที่สุดนะครับในประเทศไทยในโลกอะไรของเราเนี่ยนะเราจะใช้วิธีการเปรียบเทียบสินทรัพย์สุทธินะครับเปรียบเทียบสินทรัพย์สุทธิวิธีการเปรียบเทียบสินทรัพย์สุทธิเนี่ยก็คือเราจะเอาสินทรัพย์กับหนี้สินเนี่ยมาทำการเปรียบเทียบกันเราจะไม่ได้ดูว่าหุยเขามีสินทรัพย์เยอะนะ แล้วเขาจะเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกนะไม่ใช่ครับเขาต้องดูองค์ประกอบของสินทรัพย์กับหนี้สินเป็นองค์ประกอบคู่กันนะครับว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันมีมากกว่าถ้าสินทรัพย์มากกว่าก็ต้องดูว่ามันมากกว่าในในระดับเท่าไหร่ นะครับถ้ามันถ้ามันมากกว่ามากโอเคกิจการของเรามั่งคั่งหรอกเพราะหนี้เราน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยหนี้เราเนี่ยโอ้โห มีอย่างเยอะเลย พอๆกับสินทรัพย์เลย แบบนี้แสดงว่ากิจการของเราเนี่ยสุ่มเสี่ยงกับการล้มละลายมากๆเพราะเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราคิดจะเลิกกิจการนะครับเราต้องขายทุกอย่างเลยเพื่อชำระหนี้เราจะไม่เหลืออะไรในสินทรัพย์ตัวเองก็จะแทบจะไม่เหลือเลยทีเดียว นะครับอ่ะอันนี้คือประโยชน์ข้อที่สามสามารถทราบฐานะทางการเงินของกิจการนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ประโยชน์ของการทำบัญชีเนี่ยข้อที่สี่เนี่ยก็คือจะช่วยให้กิจการเนี่ยสามารถที่จะเสียภาษีได้อย่างถูกต้อง นะครับและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดอ่า ความหมายตรงนี้คืออะไรความหมายตรงนี้ก็คือว่ากิจการของเราเนี่ยโอ้โห ถ้าเราไม่ทำบัญชีลูกเราก็ต้องมาคำนวณนิ้วมือเนี่ยออกไหมว่าเอ๊ะกิจการของเราเนี่ยปีนี้มันมีรายได้เท่าไหร่นะเอ๊ะมันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะเอ๊ะมันจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะเอ๊ะข้อมูลมันก็อาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับมั่วๆทั่วๆสัวๆกันไปเพราะว่าเราเนี่ย ไม่ได้จดไว้นะครับแต่ถ้าเราจดหรือเราทำบัญชีไว้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ข้อมูลของเราเนี่ยจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนก็เพราะเราจดไว้ไงก็เพราะเราบันทึกไว้ไงเวลาเราเอาข้อมูลมาใช้เนี่ยมันก็จะ เรียบร้อยเออเขาเรียกว่ามันก็จะถูกต้องนะครับแล้วเวลาที่ มีการยื่นภาษีเนี่ยนะครับเราก็จะยื่นภาษีได้อย่างถูกต้องนะครับหน่วยงานรัฐเขาตรวจสอบก็กลายเป็นการตรวจสอบของเขาเนี่ย ว่ากิจการของเราเนี่ยทำบัญชีมาเนี่ยนะยื่นเสียภาษีเนี่ยนะถูกต้องนะครับ เราก็จะไม่ผิดกฎหมายนะครับจะยื่นภาษีไม่ผิดเพราะการยื่นภาษีผิดอะลูกมันจะมี ผลของมันก็คือว่ากิจการของเราเนี่ยจะต้องเสียค่าปรับ เสียค่าปรับเพราะเหตุยื่นภาษีผิด นะครับยื่นภาษีผิดก็เสียค่าปรับการที่เรายื่นผิดเนี่ยมันเป็นการสุ่มเสี่ยงว่าเราอ่ะ กิจการของเราอ่ะ ไม่ไม่สุจริต นะครับมันเป็นการสุ่มเสี่ยงกิจการของเราที่ไม่สุจริตอ่ะเออคุณทำธุรกิจ ไม่ ไม่ไม่สุจริตอ่ะมันมันแบบ มันก้ำกึ่งว่าคุณจะหาทาง ทุจริตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะข้อสามข้อสี่เรียบร้อยไหมลูก อ่ะ นะครับอ่ะทบทวนลูกนะครับการทำบัญชี ประโยชน์ของการทำบัญชีนะครับข้อที่สามก็คือช่วยให้กิจการทราบฐานะของกิจการนะครับว่ากิจการของเราเนี่ยร่ำรวยหรือยากจนนะครับแล้วก็ช่วยให้กิจการสามารถเสียภาษีได้อย่างถูกต้องนะครับและที่สำคัญเลยเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะจ๊ะ ต่อมาข้อที่ห้าครับผม นะครับในการทำบัญชีเนี่ยมันจะมีประโยชน์ข้อที่ห้าก็คือ จะช่วยให้ฝ่ายบริหารนะครับฝ่ายบริหารก็คือคณะกรรมการบริหารนะครับทีมผู้บริหารกิจการเนี่ยสามารถตัดสินใจ นะครับในการวางแผนดำเนินงานนะครับ ในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและตรงตามเป้าหมายที่กำหนดพูดง่ายๆก็คือเมื่อมีการทำบัญชีเนี่ยจะช่วยให้หน่วยงานฝ่ายบริหารเนี่ยสามารถที่จะ discuss ตัดสินใจ ในการวางแผนวาง planning ของกิจการเนี่ย นะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพคำว่าได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือดี วางแผนได้ดีถูกต้องตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้สมมุติต้องการกำไรสักห้าร้อยล้านอย่างเงี้ยอ่ะก็วางแผน ดีวางแผนดีเพราะว่าข้อมูลมันถูกต้องไง ข้อมูลมันถูกต้องผู้บริหารก็เลยวางแผนได้นะลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้นะครับต้องการเพิ่มรายได้ตรงนั้นลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ นะครับเพิ่ม ผลิตภัณฑ์ตรงนั้นควบคุมค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยแบบนี้ก็จะช่วยให้กิจการเนี่ยสามารถที่จะมีผลลัพธ์ เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไม่ใช่มานั่งลุ้นนะไม่ใช่ทำไปแล้วก็มาลุ้น จะได้เท่าไหร่วะเอ๊ะทำแบบนี้มันจะถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เรามีข้อมูลทางบัญชีเนี่ยจะช่วยให้ฝ่ายบริหารเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจ ดำเนินงาน ในการวางแผนได้เป็นอย่างดี นะครับ และสุดท้ายครับข้อที่หกครับ การทำบัญชีนะครับจะช่วยให้กิจการเนี่ยอย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอกทุกๆข้อมูลที่ได้มีการบันทึกไว้ มันจะกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับเมื่อ เมื่อถึงจุดและเวลาที่เราต้องการใช้ นะครับเมื่อถึงจุดและเวลาที่เราต้องการใช้เนื่องจากว่าการบันทึกข้อมูลเนี่ยจะชุจะถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับเวลาที่เราจะ สืบค้นหรือการอ้างอิงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะช่วยได้นะครับ อ่ะครบแล้วครับประโยชน์ของการจัดทำบัญชีมีทั้งหมดหกข้อนะครับ